อยากจะลุกเลย
สวัสดีครับพบกับผมเบนซ์ดินระเบิดนะครับวันนี้มาที่งานแข่งอะไรครับเนี่ย งานแข่งอะไรนะ งานแข่งอ๋อเขาขุนอิน
ใช่
ที่ระยองครับเขาขุนอินนะครับนี่ ไปชมบรรยากาศก่อนนะครับ
รถเยอะรถเยอะวันนี้
รถเยอะครับนี่ครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในงานนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างไปเดินไปพร้อมกันเลย ครับ
ไปแอโร่ผมติดนำทางไว้แล้ว
ตึงไปหมดแล้ว
นะครับ
มือตึงเนี่ยตึงไปหมดแล้วเนี่ยตึง
มาพบกับ
สวัสดีครับ
พี่ ตีนะครับผม
ร้านอะไรนะ อะไรมรดกโลกมรดกโลก
มรดก
มรดกนะครับ
เบนดินระเบิด
เม็ดดินระเบิดมรดกโลก
นี่ครับ พี่ตีมาเปิดบูธนะครับนี่
ครับฝากร้านด้วยครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานต่อครับนี่
เดี๋ยวไปสมัครก่อนครับ
ครับครับ
รุ่นที่สมัครมาควบรุ่นไหนได้บ้าง
นี่นะครับเป็นรถที่เข้ามา
เหลืองๆอ่ะมีเลข1 เลข 2เลข3อะไรเนี่ยในรุ่นนั้นสมัครควบได้รุ่น
ในรายการแข่งนะครับ ตอนนี้เริ่ม ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
นั้น ลองดูเลยครับลองดูเลย
นี่ครับตรงนี้เป็นจุดสมัครนะครับ อ๋อนี่ครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ มีจุดคัดกรองนะครับตรงนี้มาต้องมาจุดคัดกรองก่อน ครับ โอเคครับครับผม เดี๋ยวเรามาเขียนใบสมัครกันนะครับตรงนี้จุด คัดกรองนะครับแล้วก็มีตู้รถเป็นตู้รถรับใบสมัคร นะครับผม
ไว้แล้วนะฮะ
อ้าวนี่นะครับได้ใบสมัครนะครับ
ก็ มาติดต่อแจ้งชื่อ
นี่เป็นรุ่นที่สมัครนะครับเนี่ย
นะครับเพื่อรับเบอร์ นะครับแจ้งชื่อเพื่อรับเบอร์
พี่โอลงสมัครรุ่นอะไรครับเนี่ยติ๊กหน่อยสิ
ห้ามดูห้ามดู
ส่วนใครที่สมัครเรียบร้อยนำรถเข้า
นี่ครับเป็นความลับนะครับเป็นความลับนะครับ
ปาร์คเฟอร์ครับ เก็บรถที่ปาร์คเฟอร์
ครับผมตอนนี้เราก็เขียนใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวยสวยฮะ
เดี๋ ยวเราก็ จะไปลงในตู้นี้ครับอันนี้เป็นตู้รับสมัครใช่ไหมครับ
แล้วก็ลาครับ
โอเคเราไปสมัครกัน นี่ครับตอนนี้ก็สมัครเรียบร้อยแล้วครับได้เบอร์มา150นะครับ นะครับ ไปพร้อมไหมครับ
ยังไงกู
ไม่พร้อมครับ ไม่มีแรงป่วยเพิ่งหาย
กูไม่กล้า
ไป เอาผมได้เบอร์ 150 นะครับ
นะครับกติกาต่างๆและก็เครื่องหมายต่างๆในการแข่งขันนี้เพราะฉะนั้นนักแข่งที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับให้ติดต่อสมัครให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาติดกันเลย โอเค
ใครที่สมัครล่วงหน้าไว้ให้ติดต่อที่ตู้สมัครแจ้งรายชื่อ
100ครับ พี่โอ 149 9 ผม 150 นะครับ
แล้วรับป้ายเบอร์ไปติดที่
ไป
สายป่าเอนดูโรนะฮะวันนี้ก็จะมาพิชิตกันที่วังจันทร์นะครับเนี่ย
อ๋อ
สวยงามครับในให้ชัดๆนะครับ คนจะได้เห็นเนี่ย
โอ้โห นี่ครับมาติดกับ KTM นะครับ
ฮะสายป่าครับผม
โกอินเตอร์แล้วครับตอนนี้สายป่า
ครับโอ้โหทุกคนรู้จักกัน อับดุล รู้จักข้างหลังรู้จัก
ได้ละ อันนี้ครับเรามา ทานข้าวก่อนนะครับเพิ่มพลังกันนะครับ นี่ครับ
รีวิวนี่รีวิว
อร่อยมากครับ คนก็แซ่บด้วยครับ นี่เราอยู่ ที่งานแข่งนะครับงานแข่งดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ คึกคืนมากครับคึกคืนมาก โอเคไปต่อตอนนี้เรียกประชุมนักแข่งแล้วนะครับ
ดูรถแข่งให้ด้วยเข้าแถว 3เบอร์103
รถมาเต็มแล้วครับ
รถทุกคันนำเข้า parc fermé ครับ
เดี๋ยวเราไปประชุมนักแข่งนะครับไป ตอนนี้นะครับ
เรียง 2แถวก็ได้ครับ 3แถวได้เข้ามาเลยเข้ามารวมๆกันเลยฮะ
มารวมนักแข่งแล้วนะครับเพื่อ
แล้วภาพจะได้ออกมาสวยนะครับ
ที่ จะถ่ายรูปแล้วก็มาฟังกฎกติกานะครับผม
นักแข่งเข้ามาครับทั้งหมดเลยฮะ น้องๆโอ๊ตพาทีมมาทางนี้เลยมางี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อน ถ่ายรูปร่วมก่อน
ประชุมนักแข่งอยู่
มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องกติกา เข้ามาเลยนักแข่งเข้ามาเลยครับเข้ามาหน้าเลย มาหน้าอีกครับ
เอามารถไทย
ทีมสวนสนเอนดูโรมาเลย
จำได้อ่ะพี่เจอที่เพชรบูรณ์อ่ะ
มีความสามารถ
ครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมจะรอด้วยรถนำขบวน
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ
ไม่มีการแซงกันนะครับไม่ขี่สวิสวาร์นะฮะ
นักแข่งทุกคนนะครับไปที่รถนะครับเตรียมพร้อมการเดินทางนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับมาสตาร์ทรอกันแล้ว
รถเจ้าที่กู้ภัย พร้อมไหมครับเอาไปนู่นเลยเบอร์1เบอร์2ไปรอจอดรอตรงนู้นเลยครับ ไปเลย
ครับ ไปแล้วเดี๋ยวเริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว ไป โอเคเรามาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่แข่งกัน ไป เริ่มปล่อยตัวกันแล้วนะครับ
ตัวแล้วครับ
เริ่มปล่อยตัวมีพี่ๆ
เป็น
เอาครับ
มาสองคนก็ได้สามคนก็ได้
พี่โอ
มาชิดๆเลยชิดๆเลยชิดๆ
ครับบอยฝั่งโน้นโอเค
ขอเชิญครับชิดๆเลยครับชิดๆ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มปล่อยตัวแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงปล่อยตัวกันนะครับผม ปล่อยทีละคู่ครับตามเบอร์ ใช่ครับเบอร์1เบอร์2
แล้วรถเนี่ยเขา เฉพาะรุ่นเฉพาะซีซีนะ
รวมกันหมดเลยครับรวมกันปล่อยเลยแต่ว่าจะไปแยกรุ่นกันอีกทีในใบรายการ
อ๋อ
คือตอนนี้ก็ปล่อยตามเบอร์
ดูกันตามเวลาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ แข่งจับเวลาครับใครได้เวลาดีกว่ากัน ไปแล้วครับตอนนี้น่าจะประมาณ2คู่ครับ คู่ที่3ไปแล้ว เป็นไงบ้างครับเขาปล่อยตัวกี่นาทีต่อคัน สัมภาษณ์หนะครับเขาปล่อยตัวกัน กี่คันต่อนาทีครับ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงครับไปกินข้าวก่อนเรา ดูครับโอ้โหแถวยาวเลย ไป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 ดูกัน ไปครับไปดูออกตัวกัน ตอนนี้ครับเริ่มเข้าแถวคู่ครับ เริ่มเข้าแถวคู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูออกตัวข้างหน้ากันนะครับ โอเคดูปล่อยตัวข้างหน้านะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่เบอร์9เบอร์10นะครับผม โอ้ตอนนี้รถมีปัญหานิดหน่อยนะครับ อ้าวติดแล้วไปดูกัน ไปสู้ครับสู้ครับสู้ครับ สวัสดีครับดีครับสวัสดีครับ ไปครับเราไปตะลุยเส้นทางกัน ออกเวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย ครับ ติดอะไรกันจ้า ต้องมีใบฮะ โอ้ โหใครแซงผมเนี่ย
แซงหมดแล้วเอ้ยเราลาแล้ว
โคตรมันหายางเลย
ไม่งั้นเสร็จ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าใจ ครับ จอดคอยกันอยู่ครับ
กล้องผมก็เอามาไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเลย
ตอนนี้ก็ แข่งจบแล้วนะครับโอ้ยใบเวลาก็ชั่วโมงกว่า ต้องไปลุ้นนะครับ โอ้ยนี่ไงเละเลยอะ ทางลื่น ทางดินอย่างเงี้ย ครับแข่งจบแล้วครับ ทีมงาน สภาพรถแต่ละคันครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับพี่ลาบอยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็จบแล้วนะครับวันนี้ครับกับงานวังจันทร์เอนดูโรโดยตุ๊ตู่ที่นี่ไม่มีเสียนะครับออกมากันเยี่ยมเลยครับทำเวลากันดีเดี๋ยวรอฟังผลอีกหนึ่งทีนะครับทางขี่ง่ายๆครับเขาเขียวเนี่ยแม่งแบบดูยากไปเลยครับเส้นทางนะครับมาเสียดายใครไม่มาเนี่ยแบบโอ้โห
อ๋อ ครับ ตอนนี้ทำอะไรต่อครับ
แล้วผมก็จะ
พบกับลุงลาบอยกินข้าวครับ
นี่ครับรับประทานอาหารกันครับ
อ้าวนั้น
นัว
เรามาดู
นัว
ลุงลาบอยนะครับรับประทานข้าว
เฮ้ยไม่ต้องดูไม่ต้องดูก็ได้ไปก่อน
จะได้200,000 วิวจากคลิป
เดี๋ยวครับมาดูลุงลาบอยกินข้าวกันครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้ครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง โอเคครับตอนนี้ ผล รายการรางวัลก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ แข่งจบของผมขอโทษครับโทษครับ ขอโทษครับเอาเลย ครับ โอ้โทษครับ โอ้นี่ ไม่ติดนะครับโอ้โหไปลงงานแล้วครับ โอ้โห ไม่ติดนะครับ หลุดโหไปเลย โอเคไปเดี๋ยวเรากลับกลุ่มกัน เอาครับ ตอนนี้มาสัมภาษณ์คนได้ถ้วยหน่อยนะครับ
ครับผมก็ VIP กิติมศักดิ์ถ้วย 40 ไปนะครับก็ทำเวลาไป 53 นาทีนะฮะก็มาอันดับที่
โอ้
29 ฮะได้ถ้วยกลับบ้านแล้วครับเมียไม่ด่าแล้วครับตอนนี้ครับรอรับถ้วยครับตอนนี้
โอ้โหรอมากครับ เมียไม่ด่าครับ เอาพี่โอ อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยวผมอยู่รอรับถ้วยพี่โอพี่ละบอยก่อน เอาสัมภาษณ์หนะครับได้ถ้วยวันนี้
วันนี้ดูดีขึ้นมาเลย
อ๋อเดี๋ยว
ได้มานิดนึงกิติมศักดิ์
โอ้โห
อันดับสุดท้ายครับ 40 ใบเกือบว่าเกือบ
โอ้โห เกือบตกโถครับโอ้โห
30 หรือ40
40พอดีเลย
รุ่นไหน
กิติมศักดิ์
อ๋อ
ได้ที่40
ติดรุ่นหนึ่งไอ้ตัวเล็กก็ติดรุ่นหนึ่ง
โอ้โห เสร็จเลยครับผมเสร็จเลยครับ
เดี๋ยว
เอาเราไปดู open นะครับหน้าตาของ
ที่สองคล้องไว้ก่อน
ผู้เข้ารอบ
เดี๋ยวรอเพจรางวัลผมยังหาผู้มอบอยู่เดี๋ยว
นี่ครับ เรียงการ10อันดับนะครับ โอเคนี่เป็นรุ่นที่2นะครับ CRF ชมหน้าครับ
ก็ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรียนเชิญ
สุดท้ายเลยเนี่ย
19ครับนัททิพย์จันทร์จาก
ไป
ยูโรแล้วก็
รับเลย
พระเจ้าเวฟครับเจ้าสำราญช่างเล็กวัดใหม่
อันนี้ Enduro Only นะครับรุ่นที่3ไฟหน้าแท้
ยืนเลยครับ
ดูชมหน้า
เรียงเลยยืนเรียงเลยชายายันสวน
นี่ชมหน้ารุ่น Super Cub ครับผม
เชิญท่านผู้ใหญ่ครับ มอบให้นาทีหน้าเทียมจากนายโอเอนดูโรครับ
ครับ ตอนนี้ จะกลับกันแล้วนะครับ
คว้ามาคว้ารางวัลกันได้มา
เดินทางปลอดภัยครับทุกคนสวัสดีครับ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  อิจฉาคนได้ถ้วยครับ
อ้าว แล้วก็
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม